สวัสดีครับ เช้านี้มาดูช้างการ์ตูนครับ ของควาญ ของควาญแวครับ ยืนนิ่งเหมือนการ์ตูนเลยครับ ฟังปีใหม่ครับ เนี่ยครับ ช้างกินอิ่ม สบายตัว สบายท้อง สบายใจครับ ไม่หิว กินอิ่มเต็มที่ ก็อยู่นิ่งแบบนี้ครับ เพราะว่าไม่ได้ดิ้นรนที่จะหากิน บางเชือกหญ้าไม่มี ควาญไม่สนใจ กลางคืนไม่ได้โยนให้ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่รู้ไปไหนแล้ว นอนแล้ว ก็ไม่มีหญ้ากินครับ ถึงเวลาก็จำเป็นต้องนอน ตื่นมาก็ร่อนเดินเวียนหาหญ้าครับ นี่ถ้าช้างหิวครับ ก็อยู่ไม่นิ่งครับ ก็พยายามจะคว้าหาหญ้าบริเวณรอบๆ นะครับ ก็อยู่ไม่นิ่ง พอช้างอยู่ไม่นิ่ง ช้างหาว่าช้างดื้อ ก็ไปตีช้างแล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องแก้ไขที่ต้นเหตุครับ ไม่ใช่แก้ไขที่ปลายเหตุ ช้างหิว ไม่อิ่ม ยืนไม่นิ่ง เที่ยวคว้าโน่นคว้านี่กิน หาว่าช้างไม่เชื่อฟัง แต่ที่จริงช้างมันหิวครับ นะครับ นึกถึงเราครับ เวลาหิว เวลาอยากกินโน่นอยากกินนี่ มื้อเที่ยงผิดเวลาหน่อย ก็ต้องหาของกินนะครับ ขับรถก็ต้องหาที่จอดปั๊มน้ำมันหรือร้านอาหาร เพื่อจะแวะกินข้าวครับ มื้อเที่ยงครับ ช้างก็เช่นกันครับ นะครับ เพราะฉะนั้น บางคนพูดว่าควาญคนนี้เลี้ยงไม่นิ่งเลย ควาญคนนี้เลี้ยงนิ่ง แต่ละคนจับช้างไม่เหมือนกันครับ มันมีหลายสาเหตุครับ นะครับ บางคนก็เล่นช้างมากเกินไป ตีช้างมากเกินไป ไม่เข้าใจช้าง บางคนก็ตามใจช้างมากเกินไป ช้างเดินไปก็ใช้ถอยมาก็เพิดเป็นรอย ตะคอกเป็นรอย แต่ช้างก็ยังเดิน เพราะว่าไม่จำกัดลิมิตขอบเขตให้ช้าง ควาญบางคนก็เลี้ยงไม่ได้โยนหญ้าช้าง ขี้เกียจนะครับ โยน 5 กอ 10 กอ ตอนเย็น เจอกันอีกทีก็ตอนเช้า ช้างมันก็ไม่อิ่มครับ ช้างมันก็อยู่ไม่นิ่งครับ นะครับ กลางวันก็เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงช้างครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ อย่างที่ผมบอกครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ คนต้องมีใจรักจริงๆ ครับ นะครับ ต้องเข้าใจช้างจริงครับ ดูครับ ยืนนิ่งกริบแล้วครับ ยืนตาลีลับแล้ว ไอ้ลูก ดูทำตา ที่กินไอ้หรอย น้องให้กินได้อะลูก ดูตาใสแจ๋วครับ ดูอาปาก โอ้โห ดูขนาดใหญ่โตครับ ฟังปีใหม่ครับ อายุประมาณหลัก 3 ครับ ดูครับยืนอาปากวอเลยครับ ครับการเอาใจของควาญครับ ควาญนี่ร่างกายแข็งแรงนะครับไม่ต้องเข้าฟิตเนสไม่ต้องเล่นเวทเลยครับ เพราะว่ายกแบกหามทุกวันครับอยู่กับช้างครับนี่คือการออกกำลังกายของควาญช้างครับ ไม่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจครับอาชีพควาญช้างครับอย่างที่ผมบอกครับก็ต้องมีใจรักด้วยครับแต่ต้องขยันแล้วก็ ต้องไม่ตื่นสายด้วยครับนะครับ <coughs> โอ้ครับยืนหนิงครับเหมือนการ์ตูนเลย นะครับ นี่ช้างรูปนี้ครับก็คือช้างรูปพังแท้ครับ ช้างรูปพังแท้ครับไม่ใช่รูปซี่ดอไม่ใช่รูปช้างตัวผู้ไม่ใช่รูปช้างพลายครับเพราะว่าหน้านี่คือรับหน้ากระดานครับค่อนข้างจะเป็นหน้ากระดานกับเชือกนี้ของผมนะครับ กระพุงลมไม่มีครับนะครับแล้วก็หน้าจะไม่โนกครับเนี่ยครับนี่คือช้างรูปพังแท้ครับช้างพังแท้ครับ แต่ว่า ภูมิฐานลักได้คือ แน่นครับแน่นครับ หูย่อยงวงย่อยหน้าย่อยเกือบ4 ตันครับ4 ตันได้ครับนะครับ ลักเลยก็คือแน่นครับมันคงครับดูห้างครับย่อยโตครับ ห้างเท้าข้าวอ่อนครับ ขนห้างครับมีปีห้างเรียบร้อยครับ เหนือนั่งครับดำบุบเลยครับ แต่ว่า ฝั่งปีใหม่ก็จะเส้นนึงครับก็ในด้านตำราก็ เขาจะชอบปล่อย เขาเรียกว่าภาษาช้างก็คือซอบมากครับซอบมากก็คือจิ้มช้างครับเขาเรียกว่าชอบปล่อยซอบมากครับก็ พูดตรงๆว่าในตามตำราช้างก็คือ บางคนก็บอกไม่ค่อยดีเท่าไรครับแต่ว่าช้างเชือกมันต้องมีสักหนึ่งอย่างสองอย่างครับที่ว่าไม่ค่อยข้าวครับถ้าข้าวมันก็เขาจะไม่อยู่กับเราครับ ต้องไปอยู่ในวังหรือไม่ก็เนี่ยครับเห็นพระประเสริฐครับอยู่ไม่นานครับ มีอะไรไปครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปผมเจอช้างเชือกในที่สวยๆงามๆผมไม่ชมแล้วว่า งามไม่มีทิฏฐิเลยนะครับ ผมไม่ชมแล้วผมจะไม่ใช้คำนี้แล้วผมจะคุย ผมจะด่าผมจะว่าในทางที่ว่าไม่ดีให้ตรงข้ามกับใจครับจะบอกเหยียดแหมเปรตร้อยอุบาทร้อยมึงปะเนี่ยคือคนอื่นอาจจะฟังแล้ว ดูว่าไม่ไพเราะดูว่าหยาบคายกับช้างแต่จริงๆกับความรู้สึกของเราเรารู้ครับเราต้องพูดกันในทางที่สวนกลับกันว่าถ้าไปชมงามจริงพันนนพันเนียนู่นนี่ตายแล้วครับไม่อยู่ครับมีเหตุได้ปล่อยครับนะครับเพราะว่างามเกินเหมือนเด็ก เหมือน เด็กเล็ก ลูกหลานเกิดมา ก็ไม่ชมกับว่าน่ารักน่ากอดน่าหอมแก้มมนุษย์นะ ก็บอกว่าเด็กนี่ใส่มันอยู่ น่าชังนะครับไม่บอกไม่ต้องชมครับถ้าชมคือมันจะไม่ส่งผลดี นะครับเด็กมันจะเดี๋ยวเจ็บไข้ไม่บายปนุปนี้ครับช้างก็เหมือนกันครับผมเอาไม่ครับนะครับที่ว่า งามไม่มีที่ติงามไม่มีที่ติใครมาครับทุกเชือกกับนั่งเกตเลยครับ ไม่อยู่ครับไปครับ ไป แต่ไม่อยู่กับเราครับ เนี่ยครับ นี่คือความแปลกประหลาดครับนะครับ ต่อไปผมว่า อ๋อ เปรตหรอย มึงอุบาทว์หรอยปะเนี่ย ก็คือรู้กันนะครับ ภาษาครับ ผมด่าดีกว่าครับ นี่ก็ไปชมครับ พอชมรักมากเกิน เขาตายแรงเลี้ยงนี่เกิน ไม่อยู่ครับ ไป ดูครับ ยืนเหมือนการ์ตูนเลยครับ ยืนเหมือนการ์ตูนเลย นี่ที่มีกระดิกหู เหลือบมอง <laughs> ช้างการ์ตูน ไอ้ช้างการ์ตูน โอ้ครับ น่าห่วงครับ เนี่ยรูปหน้าพังแท้ครับ หน้ากระดานครับ ไม่มีโหนกครับ เนี่ยช้างพังแท้ครับ ดูยืนอ้าปากครับ โอ้ย อิ่มหาว โอ้ย โอ้ย หรืออาจจะได้แรงครับ ได้ชอบ ช้างก็ชอบไอ้ควาญขัดถูครับ ได้แรงผิวหนังครับนะครับ ได้แรงผิวหนังแล้วก็ขัดขี้ไคลออกครับ ดูครับ ยืนครับ อาบครับ ครึ่งชั่วโมงไม่ต่ำครับ โอ้ ขัดถูตาถูไรถูทุกซอกทุกมุมครับ ในหูพับหูพับไรก็คือดึงมาเปิดหมดครับ ดูครับ ขี้ไคลครับ นี่ครับ การทำความสะอาด การอาบน้ำให้ช้างครับ บางคนก็แค่ฉีดน้ำ แค่ฉีดน้ำให้ทั่วตัวแล้วก็ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ครับ นี่หูเนี่ย หูในนี้ก็คือเราต้องเปิดมาครับนะ เปิดมาถูหมดเลยเห็นไหมครับ เปิดมาถูหมดเลย ถูก็มุมตาครับนะครับ นี่ครับ นี่คือควาญช้างของที่นี่ครับ นู่นเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ของพี่จอ ของพี่ลิฟครับ ใครจับก็ได้ครับ พอดีควาญขอไปทำธุระที่บ้านสัก 2-3 วันครับ นี่คือข้อดีของช้างนิสัยดีครับนะครับ ใครก็จับได้ ใครก็เลี้ยงได้ คนไม่เป็นช้างก็เลี้ยงได้ครับ เนี่ยครับ สิ่งที่ว่าผมตัดสินใจคัดบางตัวออกครับ บางตัวออกไปก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ ช้างนิสัยดีมากครับ แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับการธุรกิจการท่องเที่ยวสักเท่าใดครับนะครับ ไอ้ตัวที่จำหมอจำควาญ หรือว่าไอ้ตัวที่ไม่เหมาะสม นิดเดียว เสี้ยวเดียว ประตูเดียว ผมก็คัดออกครับ เพราะเรามีความสามารถที่จะคัดตัวดีๆ สุดยอด ล้านเปอร์เซ็นต์เข้ามาครับนะครับ แล้วก็ช้างพวกนั้นก็คือบางตัวก็คือเขาไม่เหมาะนะครับ เขาไม่ชอบที่จะมาอยู่แบบนี้ครับ เขาชอบที่จะอยู่ในป่าครับ ช้างบางเชือกก็เลือกชอบที่จะอยู่ในบนคอนกรีต อยู่ในเมือง ชีวิตในเมืองครับ อย่างพลายภูผาครับ มาอยู่ในป่าแบบนี้เขาไม่ชอบครับ พลายภูผาครับ ที่ได้ออกไปครับ ที่ครับปล่อยให้น้องไปนะครับ เสี่ยอรุณ อรุณฟาร์มที่อยุธยา ติดวัดหลวงพ่อรวยครับ ตอนนี้นะครับ ไปอยู่อรุณฟาร์มครับ พลายภูผา อย่างพลายกัปตันก็เหมือนกันครับ ชอบชีวิตที่ว่าแบกหาม ชอบชีวิตที่ว่าชอบลากไม้นะครับ แล้วก็กินเต็มที่ครับ พลายกัปตันครับ ตอนนี้ก็ส่งอยู่นครครับ พลายงาม ช้างรูปหล่อไม่ค่อยมีกำลังนะครับ ก็ส่งไปอยู่กับทีมงานศรีทัพไทยครับ เจ้าของครับ อยู่กับพลายศรีทัพไทยครับนะครับ ไปอยู่กับทิดใหม่ครับ ก็ส่งไปอยู่สุรินทร์ครับนะครับ ตัวอื่นที่ว่าสะบัดนิดหน่อย อย่างที่สะบัดเป็น สะบัดเป็นขี่แล้ว ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนควาญ คนนู้นไปจับ คนนี้ไปจับก็ขี่ไม่ได้ ก็สะบัดทิ้ง กลัวรถนิดหน่อยก็ปล่อยไปครับนะครับ ไปให้นายหัวม็อบเมืองตรังครับนะครับ แต่ว่าลากไม้สุดยอดครับนะครับ อย่างไอ้เบน พังเบนก็ตอนนี้ก็ไปอยู่กับศุภชัยครับ ศุภชัย ไอ้พลายแบงค์ครับ เพราะว่าช้างซื้อมาจากฟาร์มจระเข้ 75 ล้านปีครับนะครับ ซื้อมา 2 ล้าน 5 แต่ว่าไม่ชอบชีวิตอยู่แบบนี้ครับ ชอบอยู่กับคลุกคลีอยู่กับครอบครัว คลุกคลีอยู่กับผู้หญิงนะครับ ถ้าผู้หญิงพูดนิ่มๆ นวลๆ เข้าได้หมดครับ ก็เลยตัดสินใจให้ไปครับ ให้ไป ให้เพื่อนนะครับ เลือกตัวที่ว่าเหมาะกับเรานะครับ ดวงชะตาถูกกับโฉลกกับเรานะครับ เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้อง เขาเรียกว่าโลภนะครับ ชีวิต รู้จักปล่อยวางบ้างครับนะครับ เอาแค่พอเพียงครับ เอาแค่พอเพียง ล้นเกินก็เป็นภาระครับ ล้นเกินก็เป็นภาระ น้ำเช้านี้ครับ ล้นเกินก็เป็นภาระ เอาแค่กำลังเราดูแล แค่นี้ก็พอครับ ครับ เช้านี้ครับ บรรยากาศครับ ดีมากครับ ฟ้าหลังฝนอีกวันหนึ่งครับ ปางช้างกมลาครับ ทีมงานช้างไห้ไทยแลนด์ครับ changhai Channel ครับ ช่องสำหรับคนเลี้ยงช้าง ช่องสำหรับคนรักช้างนะครับ โดยเอาความเป็นจริงมาพิสูจน์กันครับ ช่องนี้ครับ ไม่มีดราม่าครับ ดราม่าแค่ 10% เล่นกัน ตะลึงกันแค่นั้นครับ แต่เรื่องช้าง จากความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างครับ จากประสบการณ์ของพวกเรา ชีวิตควาญช้างครับ คนเลี้ยงช้างครับ มาจากคนเฒ่าคนแก่ครับ สวัสดีครับ